Count the blessing. Count the blessing. นับพระพรของท่านดูทีละอัน นับพระพรซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรนั้น นับดูทีละอัน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน Count the blessing. Count the blessing.
ผมเองเติบโตมาในครอบครัวที่เป็นคริสเตียนนะครับ คือพ่อแม่ก็เป็นคริสเตียนมาโบสถ์แต่ว่าก็เหมือนกับลูกหลานคริสเตียนหลายๆคน แต่ว่าไม่ได้มีความสนใจในเรื่องของพระเจ้าอย่างจริงจัง แต่ว่าเอาจริงๆก็ติดเพื่อนมากกว่า แต่หลังจากนั้นเองก็ในช่วงวัยประมาณม ห้า ม หก ก็เป็นจุดที่เริ่มต้นว่าเราอยากจะรู้จักกับพระเจ้าจริงจังมากขึ้น เริ่มต้นได้มีโอกาสได้ไปค่ายกับเพื่อนๆอนุชน เจออุบัติเหตุในค่ายนั้นทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเราเองก็เป็นคนที่อ่อนแอมาก แต่ขณะเดียวกันอุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้เราได้เห็นความรักของพี่น้องของผู้เชื่อที่เขาแสดงความห่วงใยเราดูแลเรา แล้วมันทำให้เราเหมือนกับว่าจิตใจที่เคยแข็งกระด้างก็แตกสลายออก แล้วก็เริ่มต้นที่จะสัมผัสความรักของพระเจ้าอย่าง จับต้องได้ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราอยากติดตามพระเจ้า ก็สิ่งหนึ่งที่ อาจจะบอกได้ว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าเปลี่ยนแปลงผม ก็คือเรื่องของการที่เราจะเรียนรู้ที่จะไว้วางใจพระเจ้าอย่างแท้จริง ผมเองเริ่มต้นรับใช้พระเจ้าจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ว่าพระเจ้าได้ได้ทรงดูแลให้ผมที่มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการ แล้วผมเป็นพยานได้เลยว่าทุกวันนี้ผม ได้มีครอบครัวได้มีลูกสามคน นะครับ แล้วพระเจ้าไม่เคยที่จะ ให้ผมต้องขัดสนหรือขาดแคลนเลยแม้แต่นิดเดียว เป็นส่วนหนึ่งของความไว้วางใจพระเจ้า อีกเรื่องหนึ่งที่ผมสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของพระเจ้าในชีวิตของผมก็คือว่าการที่พระเจ้าทำให้ผมเป็นคนที่สามารถรักคนอื่นได้มากขึ้น นะผมเองเป็นคนที่โตมาในครอบครัวที่จะเรียกว่าตัวเองเป็นเป็นศูนย์กลางก็ไม่เชิงแต่ว่าการรับใช้พระเจ้าคือการที่เราได้ออกไปแล้วปฏิบัติรับใช้พี่น้องคนอื่นทำให้เราสามารถที่จะรักแม้กระทั่งคนยากคนจน ทำให้เราสามารถที่จะรักคนที่ไม่มีโอกาสทำให้เราสามารถที่จะทำบางสิ่งบางอย่างโดยที่เราไม่ได้มองว่าเราจะได้อะไรกลับคืนมา
ขอนมัสการ
ผมเองไม่เคยมีความคิดหรือแผนการที่อยากจะรับใช้พระเจ้าเต็มเวลามาก่อนนะครับถึงเลือกเรียนดนตรีเพราะอยากเป็นนักดนตรีทุกอย่างที่เคยคิดว่าอยากจะทำในความเป็นนักดนตรีพระเจ้าได้เปิดเปิดโอกาสให้ทำหมดเลยในตลอดสี่ปีเคยคิดว่าอยากจะสอนดนตรีเราก็ได้สอนแล้วก็เพราะว่าไม่ใช่งานที่ตัวเองชอบที่สุดเราอยากที่จะเล่นดนตรีนะครับเป็นนักดนตรีอาชีพเราก็ได้มีโอกาสเข้าไปเล่นทั้งในโรงแรมนะครับในผับในบาร์ในที่ที่ไม่ควรจะเล่นแต่ว่ามาถึงจุดนี้เราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่มีความหมายที่สุดในชีวิตของเราผมก็ตัดสินใจหยุดเล่นดนตรีกลางคืนไปจนคิดว่าน่าจะเป็นงานเบื้องหลังทางด้านดนตรีนะครับที่เราอาจจะชอบทำก็ได้เพราะว่าหลายๆคนก็ก็ทำแล้วประสบความสำเร็จแต่สุดท้ายผมก็พบว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะเติมเต็มชีวิตของผมผมรู้สึกว่า มัน มันมีแต่ความว่างเปล่าหลังจากนั้นมาก็มีคนถามผมว่าหลังจากนั้นจะเรียนอะไรต่อผมก็บอกว่าผมไม่รู้เหมือนกันคิดว่าสักวันหนึ่งอาจจะรับใช้พระเจ้าเต็มเวลามั้งนะครับผมก็พูดเปรยๆไปไม่ได้คิดด้วยซ้ำแต่ประโยคสั้นๆตรงนั้นปรากฏว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ เราก็ได้มีการพูดคุยอย่างจริงจังมากขึ้นแล้วก็เข้ามาสู่การรับใช้พระเจ้าเต็มเวลาในคริสตจักรนะครับวันแรกที่ผมรับใช้พระเจ้าเต็มเวลาในคริสตจักรคือหนึ่งเมษายนปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับซึ่งก็กำลังจะครบยี่สิบปีนะครับในปีนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นภาระใจของผมนอกเหนือจากงานที่ทำอยู่ส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งคือการที่จะมีส่วนสนับสนุนแล้วก็ทำให้คนรุ่นใหม่อนุชนต่างๆได้เติบโตขึ้นแล้วก็ก้าวเข้ามาสู่การเดินตามการทรงเรียกของพระเจ้าในชีวิตของเขาอันนี้เป็นเป้าหมายระยะยาวเลยเพราะว่าผมไม่อยากให้การรับใช้ทุกอย่างที่ผมทำมันจบลงเมื่อวันหนึ่งผมไม่สามารถทำได้
พระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ
ในวันนี้ผมน่าจะนึกถึงเพลงราชาแห่งดวงใจเป็นเพลงที่ผมใช้คำว่าเป็นเพลงที่พระเจ้ามอบให้อย่างง่ายๆแล้วกันนะเพราะว่าเพลงนี้ทั้งเพลงผมเขียนออกมาในเวลาถ้าจะไม่ผิดน่าจะไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับแล้วก็กำลังแต่งกำลังคิดกำลังหาทางที่จะจบเพลงอยู่แล้วเราก็ไปอาบน้ำ ขณะที่อาบน้ำปุ๊บอยู่ดีๆเพลงนี้ก็เข้ามาตั้งแต่ท่อนแรกเลยพระสิริเป็นของพระองค์พระเจ้าผู้เที่ยงธรรมขอนมัสการให้แผ่นดินเปรมปรีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลงนมัสการพระองค์มาตั้งแต่ต้นจนจบท่อนโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องคิดครั้งที่สองด้วยซ้ำมาทั้งเนื้อทั้งทำนองทั้งคอร์ดทุกสิ่งทุกอย่างมาในรอบเดียวเหมือนเหมือนมีเหมือนมีคนมาลองให้ฟังอ่ะขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าใช้เพลงเพลงหนึ่งกับใครก็ได้แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้เราเป็นคนนั้นที่ได้ถ่ายทอดบทเพลงออกมาขอให้พระเจ้าที่จะใช้เราตรงนั้นมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นโดยตัวเพลงเองอาจจะไม่มีอะไรแต่ว่าที่มาที่ไปและสิ่งที่พระเจ้าได้ทำกับผมผ่านบทเพลงนี้เป็นสิ่งที่สำหรับผมถือว่าล้ำค่ามากๆแล้วก็ทำให้เรามีความถ่อมใจในการที่จะให้พระเจ้าใช้มากขึ้นเรื่อยๆ
ข้าจะนมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณ จะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ